สวัสดีครับตอนนี้ท่านอยู่กับ
ดอกเข็มครับ
วันนี้ วันนี้เฮามาเฮ็ด ป่นกบย่างให้พี่ย่าเบิ่งเนาะครับเนาะคนขอนแก่นอำเภอภูเวียง ที่เพิ่นขอมาแตะโดนแล้วว่า เพิ่งมีเวลาเพิ่งหากบได้เนาะครับเนาะพี่ย่าเนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่ย่าเฮ็ดซ่าก็ได้ ตอนนี้กำลังย่างกบอยู่ครับ ป่นกบย่างครับ ให้พี่ย่าเบิ่งครับผมพี่
น้ำบ่เดือดง่ายเด้อนั่น
ย่างกบเสร็จแล้วครับ
เอาจานมาแหม
ตอนนี้เราก็ต้มน้ำให้มันเดือดครับ แล้วเราก็ใส่ปลาแดกลงหรือว่าปลาร้าครับ
ทัพพีอยู่ไส ทัพพีไปไส
นี่
บ่ใส่ดอกทัพพี
ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ แล้วเราเอากบที่เราย่างลงไปครับ เอากบที่เราย่างลงไปต้มกับน้ำปลาแดกครับ เบิ่งนำกันทุกคนล่ะครับ รอให้กบมันเปื่อยจักหน่อยนะครับเนาะ
อืม อืม ถือตัวบอกให้เฮ็ดเป็น ชูรส
นี่คือเครื่องปรุงครับ
พริกป่น น้ำปลา จบ มะนาวอยู่ไหน มะนาว แทนแทน
นี่คือเครื่องปรุงมันเนาะครับเนาะ นี่ครับเราต้มเสร็จแล้วครับต้มน้ำปลาร้าเสร็จแล้วครับ เรามาตักมาใส่ครกเลยครับ
หัวเอาบ่
บ่หรอกบ่เคยเอา
บ่เคยเอาจั่งใด
เอาเป็นโตมาเลยครับที่ต้มน้ำปลาร้าเสร็จแล้วตักใส่ครกเลยครับ ใส่พริกผงครับ
พริกป่น โอ้
ผงชูรสครับ
น้ำปลาหรือเปล่า ตำก่อน
วันนี้เราก็ตำครับ
มักละเอียดก็ตำให้ละเอียด ถ้ามักอยากกินตอนก็ตำให้มีตอน มีกระดูกด้วย แล้วแต่คนมัก หนูก็บ่มักละเอียดดอกเพราะว่าหนูมักคุย หนูมักคุยใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกที่เราต้ม
วันนี้เราก็ใส่น้ำปลาแดกที่เราต้มนะครับเนาะนี่ครับ
มักขลุกขลิกหรือว่ามักน้ำหลาย
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบ บ่ยาก บางคนก็มักน้ำหลาย บางคนก็มักแบบขลุกขลิก แต่ว่าหนูมักน้ำหลาย มีน้ำจักหน่อย
ลองแห้งกันได้ดอก
หนูมักน้ำหลาย มีน้ำจักหน่อย ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง เพราะว่าเราใส่ปลาร้าไปแล้ว ใส่มะนาว แล้วแต่ชอบ
ลองแห้งกันได้ดอก
ใส่บักนาวแล้วแต่มัก
เออ
แล้วแต่เฮามัก
ใส่มะนาว
มักส้มก็ใส่หลาย มักบ่ส้มก็ใส่บ่หลาย เลิศ อร่อยเลิศ เสร็จแล้ว เอาถ้วยมาใส่ เป็นอันว่าเสร็จแล้วเด้อค่ะ ผู้ใดพี่หยังนะ
พี่ยา
พี่ย่า
คนภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ตามคำขอครับ ป่นกบย่าง
อร่อย แซ่บ เสร็จแล้วค่ะพี่ย่า กบย่างกันเลยอันนี้ป่นโตหนึ่ง แซ่บ
คลิปนี้เสร็จแล้วนะครับเนาะพี่ยาเนาะป่นกบย่างครับ คลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ อยู่ดีสบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย